สามสองศูนย์ ดี M Sport นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล จะเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ ไฟหน้าของเขาจะเป็น แอล อี ดี แบบอย่างนี้เลยสวยๆ L คว่ำนะครับ High Beam ปรับสูงต่ำอัตโนมัติ กระจังหน้าแบบนิดดิกิวนะครับ แบบโครเมียมนะครับ ด้านหน้าจะมีเซ็นเซอร์อยู่ทั้งหมดอยู่ ห้า จุดนะครับ แบบนี้ อ่า ก็จะรถจะดูคมๆนะครับ สีดำ มาดูถัดมาในส่วนของล้อ ล้อนะครับ จะเป็นขนาดอยู่ที่ สิบแปด นิ้วนะครับ ลาย double spoke นะครับ จะมีโลโก้ M อยู่ตรงกลางนะฮะ นี่เลยโลโก้ M นะครับ ยางด้านหน้ากับด้านหลังก็จะมีขนาดที่ไม่เท่ากันนะครับ ด้านหลังจะใหญ่กว่า ด้านข้างก็จะมีโลโก้ M ตัวนี้เป็นชุดแต่งชุดแต่ง M Sport รอบคันนะฮะ มาดูในส่วนของตัวกระจกข้างนะครับ จะมีไฟเลี้ยวให้นะครับ แบบ แอล อี ดี ตัวนี้จะเพิ่มในส่วนของ blind spot ให้นะครับ blind spot มีให้ ตัวถัดมาจากประตูก็จะเป็นประตู Comfort Access ซึ่งเราสามารถพกกุญแจได้แล้วก็สามารถเปิดได้เลยนะครับ มีคีย์การ์ดให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี เช่นกันนะครับ มีโลโก้ สามสองศูนย์ ดี ตรงนี้ อ่า โอเค แบบนี้เลยครับ ลงมาจะเป็น diffuser นะฮะ จะมีคีบอยู่สองคีบนะครับ จะดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวท่อจะเป็นท่อกลมออกคู่นะครับ แบบนี้เลย โอเคครับ เดี๋ยวลองดูในส่วนของภายในกันนะครับ ภายใน คันนี้ครับ ภายนอกครับจะเป็นสี Black Metallic นะครับ ภายในก็จะเป็นสีไดมอคค่านะครับ แต่ถ้าเป็นสี White Metallic ภายในก็จะเป็นสีมอคค่าเช่นกัน แต่ถ้าเป็นสี Brooklyn Grey ภายในจะเป็นสี Black นะครับ ภายในจะมีอยู่ด้วยกันอยู่สองสี จะเป็นสีมอคค่ากับสี Black นะฮะ พวงมาลัย M มี cruise control มาให้ แล้วก็มี limit มาให้นะครับ limit speed ด้านขวาเนี่ยเอาไว้ปรับในเรื่องของตรงหน้าจอนะครับ ปรับปุ่มลดลดเสียงรับโทรศัพท์อะไรเงี้ยครับ หน้าจอแบบใหม่ Recurve Play นะครับ ตกแต่งด้วยลายอลูมิเนียมนะครับแบบนี้เลยทำให้รถดูหรูมากยิ่งขึ้นนะครับมีไฟ ambient light ให้ ครับระบบแอร์จะมีอยู่สามโซนนะครับด้านหน้าสองแล้วก็ด้านหลังสองนะครับเดี๋ยว insert ให้ดูนะครับ ตรงกลางครับลงมาถัดมานะครับ จะมีที่ชาร์จ wireless ให้ ที่วางแก้วสองจุดนะครับแล้วก็ ยู เอส บี หนึ่งจุดนะฮะที่จุดบุหรี่ให้ ครับตรงนี้สามารถปิดได้นะครับแบบนี้ ปิดได้ นี่แบบนี้ครับ อันนี้ตรงกลางครับคือปุ่ม control นะครับมีปุ่ม Start นะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนโหมดนะครับอยู่สามโหมดด้วยกันนะครับ Sport Comfort แล้วก็ Eco แล้วก็มี Auto Brake Hold นะครับ ตรงกลางตรงนี้ครับเอาไว้ควบคุมหน้าจอเป็นปุ่ม iDrive หน้าจอตรงกลางตรงนี้นะครับ ถัดมาครับตรงกลางก็สามารถที่จะ เก็บของได้นะครับ และมี Type C อีกหนึ่งจุดให้นะครับตอนนี้ นะครับ ตัวเบาะจะเป็นสีมอคค่าแบบนี้เลยครับ สามารถ ปรับไฟฟ้าได้นะครับ คู่หน้าเบาะด้านหน้าจะดีไซน์สปอร์ตนะฮะ ด้านข้างจะเป็นแบบนี้ฮะ สามารถปรับ Memory Seat ได้สองจุดนะฮะ ตรงนี้จะเป็นตัวที่ เปิดด้านท้ายให้นะฮะ ตรงไหนก็อารมณ์แบบประมาณนี้นะฮะ สปอร์ต พวงมาลัย multifunction ฮะ ดูในส่วนของตอนหลังกัน นะครับ แอร์จะมีให้อยู่ตอนหลังให้อีกนะครับแอร์แบบนี้นะครับ มี Type C มาให้สองจุด นะครับ ตรงกลางก็จะมี ในส่วนของที่วางแขนนะครับจะมีใส่ที่ใส่แก้วอยู่สองจุดนะครับ เข้ามา เดี๋ยวลองเข้ามานั่งดูภายในครับ ภายในก็จะอารมณ์ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ กระจกครับก็สามารถที่จะ ตัดแสงให้นะครับ ด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ตรงกลางให้นะครับ ภายในหลังคาจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับสีดำเข้มๆ ก็จะดูแลรักษาง่ายยิ่งขึ้นนะครับตัวข้างบนก็จะมี เอาไว้กรณีฉุกเฉินนะครับ ไอ โอ เอส นะครับเอาช่วยเหลือไฟนะครับ อันนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟส่องกระจกให้นะครับ กระจกนี้ ทางซ้ายและขวามีให้เช่นกันนะครับ อารมณ์ประมาณนี้ครับ ก็ที่นั่งก็ยังเหลือๆอยู่นะครับของผมจะสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะฮะก็ยังมีที่นั่งเหลือๆอยู่ โอเค ตัวเบาะเนี่ยครับสามารถที่จะพับได้นะครับ เดี๋ยวพับได้ ด้านท้ายดูที่เก็บสัมภาระ นี่ตรงนี้เป็นไฟฟ้า สามารถกดปุ่มได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถคลิกเซ็นเซอร์ได้เช่นเดียวกันนะฮะ ตัวเบาะสามารถพับได้นะครับ กดสลักตรงนี้ เราสามารถกดสลักตรงนี้แล้วเบาะก็จะพับไปได้เลยนะฮะ นี่ขออนุญาตปิดก่อน ในส่วนหลังคาก็จะมีครีบฉลามให้นะครับ นี่ครีบฉลามแบบนี้ ก็จะดูเท่ๆให้อารมณ์อีกอารมณ์หนึ่ง ถัดมามาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบ สองจุดศูนย์ ลิตร สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า สี่ร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ แปด จังหวะครับ เคลื่อนล้อหลัง อัตราสิ้นเปลืองจะอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อารมณ์ก็จะแน่นๆแบบนี้เลยครับ ในส่วนของด้านบนก็จะเป็นฉนวน กันความร้อนนะครับ อารมณ์แบบนี้ อ่า คันนี้ก็รอส่งมอบอยู่ครับ เป็นสี Black Sapphire Metallic นะครับ จะสวยๆ ภายในก็จะได้สีมอคค่านะครับ อย่างนี้เลย คมๆ เดี๋ยวเปิดไฟในฉุกเฉินให้ดูอารมณ์จะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยว insert ให้ดูนะครับ อารมณ์เป็นแบบนี้ครับ สำหรับใครที่สนใจรถ บี เอ็ม ทุกรุ่นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง Series สอง Series สาม หรืออื่นๆยังไงครับ ติดต่อมาที่ได้เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็เอาไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ